สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เต้ย Channel ช่องของเต้ยนะครับและนี่คือรายการ Low Rider นะฮะตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่จังหวัดสระบุรีนะครับอยู่ด้านหน้าของอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนะครับซึ่งเป็นจุดหมายแรกที่เราจะมานะก็ไปทางเนี้ยครับจะเป็นการไปดูตรงสันเขื่อนนะด้านในจะเป็นเส้นทางรอบเขื่อนนะครับเดี๋ยวไปดูกันฮะวันนี้ก็มาที่นี่นะครับอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กแล้วก็เดี๋ยวจะไป น้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวไปดื่มกาแฟด้วยนะฮะ ผมไล่แม่งเลย พบกับรายการ Navigator และนี่คือน้ำตกเจ็ดสาวน้อยจังหวัดสระบุรี ไปครับเดี๋ยวไปดูด้านในกัน ไปครับเดี๋ยวไปดูทาง สันเขื่อนก่อนนะสันอ่างเก็บน้ำนะครับแต่ว่าเมื่อ2 ปีที่แล้วที่ผมมาเนี่ย เขาไม่ให้เข้าไม่ให้ขึ้นไปบนสันเขื่อนนะครับไม่รู้ตอนนี้เปลี่ยนแปลงหรือยังนะ ตอนนี้ก็น่าจะยังไม่ให้ขึ้นไปบนสันเขื่อนนะครับ เหมือนเดิมแหละ ไม่ได้ใช่ไหม นะฮะก็ รปภ.เห็นเรานี่คือบ๊ายบายเลยนะน่าจะแบบบ๊ายบายจนเมื่อยแล้วล่ะครับ เหมือนเดิมครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้ให้ขึ้นไปบนสันเขื่อน แต่ว่าแบบจุดที่แบบ ท่องเที่ยวจริงๆนะ ไอตัวสันเขื่อนอะถ้าขึ้นได้คือกำไรเลยแต่ว่าจุดที่แบบเที่ยวได้จริงๆเนี่ยคือตรงนี้เลี้ยวขวาไปมันจะเป็นเส้นทางเลาะเขื่อนให้เราเห็นภูมิทัศน์ของเขื่อน ซึ่งสวยมากๆเลย รอดูได้เลย คือที่นี่จุดเด่นก็คือแบบ ต้นไม้สลับกับท้องน้ำนะแล้วก็ถนนตรงนี้สวยมากเลย นะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะ สำหรับอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนะฮะ คือฝั่งเนี้ย ครับ ฝั่งถนนฝั่งเนี้ย คือฝั่งท่องเที่ยวอะนะ มา enjoy มานั่งชิลนั่งเล่นนั่งคุยกันนะครับ ส่วนฝั่งโน้นเป็นฝั่งที่ชาวบ้านใช้ชีวิตอยู่จริงๆนะ ซึ่งแบบ เอาจริงๆก็อยากจะข้ามไปแล้วตรงนู้นนะครับ มีสะพานอยู่แปลว่ามันต้องมีถนนที่ชาวบ้านเขาใช้จริงๆนะฮะ แต่ว่าไม่รู้ว่าถนนเส้นไหนนะ แต่ผมว่าแบบนี้ดีละ เรามาเที่ยวในส่วนของเรานะครับ แล้วก็ให้ชาวบ้านเขาอยู่ในส่วนของเขานะฮะ ไม่รบกวนกันนะ มันจะได้บรรยากาศดีๆ ไอ้เด็กตัวเล็กนั่นสิ
มีนกด้วย
ไอ้ตัวเล็กนั่นเดินสนุกมากเลย
มีตัวนี้
<laughs> เด็กอะเนาะ
นั่นตัวเล็ก
ไม่ว่าจะแบบชนิดไหนพอเป็นเด็กมันก็แบบเป็นเด็กอะเนาะให้ดูมันเดิน <laughs>
นั่นข้างหลัง
ไม่แล้วดูท่าเดินอะเรารู้อะนะว่ามันเป็นลูกของตัวไหนอะ เห็นนะเราดูออกกันนะเนี่ย <laughs> เรารู้เลยว่าตัวไหนแม่ตัวไหนตัวไหนลูก
ดูข้างหลังดูข้างหลัง
มันมีความเดินคล้ายๆกันเยอะโอ้ย ไอ้พวกนั้นมันคึกคักมากเลย เฮ้ยแล้วเขาเลี้ยงอย่างเงี้ยคือแบบ มันน่าจะมีความสุขอะเพราะว่าเขาไม่ได้ใส่ที่ติดจมูกอะเขาปล่อยให้มันแบบดูแลอะไรเงี้ย มันก็ไม่เจ็บจมูกเงี้ยแล้วก็ปล่อยมันเดินเองไม่ได้มีคนต้อนเลยนะมันเดินของมันเอง อุ้ย ไปเลยไม่ได้ว่าอะไร
โอ้โห
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนะ ก็ถ้าท่านใดผ่านไปผ่านมาสระบุรีนะครับไม่ว่าจะเช้าหรือว่าจะเย็นนะครับก็มาขับรถเล่นนะครับมาพักผ่อนหย่อนใจกันได้นะครับมานั่งแฮงเอาท์นิดหน่อยได้นะครับ นะฮะก็ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะ ไปน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับไม่แน่ใจว่าน้ำยังเล่นได้ไหมนะฮะเพราะว่าฝนตกมาหลายวันนะฮะอาจจะน้ำป่าไหลหลากหรือน้ำขุ่นก็ไม่รู้นะครับไม่รู้สถานะตอนนี้นะแล้วระหว่างทางที่ผ่านเนี่ยมันจะมีอุโมงค์ต้นไม้ครับถนนอุโมงค์ต้นไม้น่าจะสวยนะฮะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับไปกัน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ถนนอุโมงค์ต้นไม้แสลงพันนะครับ บรรยากาศนะผมคิดว่าที่เคยวิ่งมานะ ถนนอุโมงค์ต้นไม้แสลงพันเนี่ยของจังหวัดสระบุรีเนี่ย อุดมสมบูรณ์สุดแล้วนะครับ แล้วก็ทางสวยมากๆเลยนะ เป็นโค้งซิกแซกซิกแซกไปนะครับ ถนนก็ดีนะ นี่เป็นจุดถ่ายรูปเลย นะครับถนนอุโมงค์ต้นไม้แสลงพันธุ์ เดี๋ยววนหน่อยนะ เดี๋ยวดูป้ายก่อน นะฮะ โอ้โหนี่เหรอป้าย สภาพป้ายแย่มาก ก็ตรงนี้นะครับเป็นจุดเช็คอินของถนนอุโมงค์ต้นไม้แสลงพันธุ์นะครับ เพราะว่าตรงนี้จะมีเป็นหน้าผาที่ถูกตัดออกไปครับแล้วเขาก็จะแบ่งเลนไว้ให้จอดรถได้นะเดี๋ยวเดินตามมานะ เราก็ จอดรถถ่ายรูปโดยที่ไม่เกะกะรถที่สัญจรไปมานะครับเดี๋ยวเดินมาดู location กันหน่อย ไปสำเริงด้วย หล่อไหมวันนี้ แจกของหนักเลยวันนี้ นะครับก็ประมาณนี้ นะฮะ ก็เนี่ยอีกเป็นถนนอีกเส้นหนึ่งนะที่แบบว่า ผู้ชื่นชอบการปั่นจักรยานนะครับจะมาปั่นเล่นกันนะฮะก็เลยการันตีได้ว่าถนนสวยนะครับปลอดภัยนะฮะแล้วก็ สภาพถนนดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอุโมงค์ต้นไม้แสลงพันธุ์นะฮะเดี๋ยวเราจะวิ่งทะลุไปยังน้ำตกเจ็ดสาวน้อยแล้วครับเป็นทางผ่านกันพอดีเลยไปครับขึ้นรถ เฉยๆ <laughs> แต่ถนนมันสวยขับรถเล่นสนุกอยู่ แต่ว่าข้างทางไม่ได้ว้าวเนาะ ใช่ไหม ไปงั้นไปต่อ ข้ามถนนตรงนี้ก็ต้องระวังนะ รถขึ้นลงเขากัน เอ๊ะไปกันต่อเลย แต่มาสวยช่วงเนี้ย เล่นโค้งได้ด้วยนะ โอเคครับ เรามาถึงทางเข้าอุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยแล้วนะครับ มาลุ้นกันนะ น้ำจะเป็นยังไง เล่นได้หรือไม่ นะครับ ผมถ่ายอัตราค่าเข้าฝั่งนี้หน่อย รถจักรยาน 20 บาท 2 คนรถ 1 คันเท่าไหร่ครับ
เก็บค่ารถก่อนค่ะ20 บาท
20 นะฮะ แล้วค่าเข้าไปเก็บตรงไหนครับ
ข้างในค่ะ
ได้เลย อ้าว รถจอดมอเตอร์ไซค์จอดนี่เหรอครับ
ใช่ค่ะ
มีที่เดียวเนาะ
มีที่เดียวค่ะหรือว่าจะไปจอดรถตรงแถวนี้ก็ได้
เขาไม่ว่าใช่ไหม
ไม่ว่าค่ะ
ขอบคุณครับ ตรงนี้ก็จะมีของกินนะฮะ ค่าเข้าประตูแรกก็ต้องเสียค่าเอารถเข้าก่อนนะครับ จักรยานไม่เสียเงินนะครับ มอเตอร์ไซค์เสีย 20 บาท ตรงนี้ก็มีของกินนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับ นี่เรามาจอดนี่ดีกว่าร่มๆ โมคิดว่าจะเปลี่ยนชุดไหม หลังจากซื้อกระเป๋า Motowolf นะฮะ ก็เราทำให้เราแบบมีพื้นที่เก็บของมากขึ้นนะฮะ ก็เลยมีการพก รองเท้าแตะพกเสื้อผ้ามาเปลี่ยนได้นะครับ เพราะว่าของเดิมเนี่ยต้องแบบ กระเป๋าเดิมเนี่ยมันทุกได้ไม่เยอะนะฮะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนรองเท้ามัดไว้ที่รถได้เลยนะฮะ เราก็ถึงทางเข้าแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูอัตราค่าบริการค่าตั๋วเข้านะฮะ แล้วก็กฎเกณฑ์นะครับ
แม่ของค่ะ
นักท่องเที่ยวชาวไทย
บาย
ผู้ใหญ่คนละ 20 นะครับ เด็ก 10 บาท ต่างชาติ 100 นะครับ เด็กต่างชาติ 50 บาท ปกติเนี่ยเราซื้อของกินจากด้านหน้าเข้ามากินข้างในได้ใช่ไหมครับ
ได้ ได้ค่ะ
โอเคฮะ ด้านหน้าก็มีนิทรรศการนะครับ เขาก็จะบอก อะไรต่างๆนะ เราอาจจะเจอตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นส่วนของคาเฟ่นะครับ ผมเอาคาปูเย็นแก้วหนึ่งครับ
ของรายการ90
อันนี้ไคลแม็กซ์ของคาเฟ่ที่นี่เลยนะฮะ ก็คือ เราจะสามารถ นั่งห้อยขาแล้วก็ดูวิวน้ำตกไปได้นะครับ ตอนนี้น้ำขุ่นนะฮะ เพราะว่าฝนตกมาหลายวันนะฮะ แต่ว่าเขาบอกว่าเล่นน้ำได้ปกตินะครับ เส้นทางก็ทำได้ดีเลยนะครับผมคิดว่าผู้สูงอายุก็มาได้นะ เพราะว่าเมื่อกี้ก็เห็นกลุ่มผู้สูงอายุมาเที่ยวกันนะฮะ ชั้น1สะพานข้ามภาคนะครับแล้วก็2 ถึง 7จะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ แผนผังนะครับ สถานการณ์น้ำนะครับเขียวปกตินะครับแดงอันตรายนะฮะก็ตอนนี้ปกติดีนะครับ ด้านในก็จะมี ห้องน้ำบริการนะครับ ตรงนี้นะครับคือสะพานข้ามภาคของน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะฮะ ก็ตรงนี้นะครับเป็นสะพานข้ามภาคนะครับ ตรงนี้อาจจะเป็น ขั้นโดยน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับสะพานข้ามภาคนี้ก็คือ ภาคระหว่างนะครับเป็นภาคตะวันออกนะครับแล้วก็ภาคอีสานนะครับภาคตะวันออกเนี่ยคือส่วนนี้นะครับก็คือจังหวัดสระบุรีนะครับ ส่วนภาคอีสานคือฝั่งนู้นนะครับก็คือจังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชนะฮะตอนนี้มี2ช้อยนะฮะแต่กล้องต้องเป็นคนตัดสินใจนะคือ เราจะมีทางปูนนะครับฝั่งสระบุรีนะ ทางปูนฝั่งสระบุรีนะครับที่เดินสบายเลยตรงนี้เป็นชั้น1นะครับเราจะสามารถเดินไปถึงชั้น7ได้นะเดินไล่เลาะทางปูนไปทางเรียบๆสบายๆวีลแชร์ไปได้นะครับ กับอีกทางหนึ่งนะครับเป็นทางฝั่งโคราชนะครับ อันนี้คือทางดินเลยนะฮะ ก็คือทางเส้นทางศึกษาธรรมชาติจ๋าๆเลยนะครับ ก็ผมคิดว่าค่าเข้าเนี่ยน่าจะตกสระบุรี โคราชเลยสภาพทางมันอย่างนี้ เนาะเอาไงเดินทางไหนโคราชหรือสระบุรี โคราชนะครับไป เรามาทางนี้อยู่แล้ว แล้วค่อยอดโอยทีหลัง เอ้ยเดี๋ยวก่อนเราจะหลุดไปจากเส้นทางสุขสบายของสระบุรีนะฮะ ถ่ายเก็บไว้ก่อนนะ แล้วมาดูเส้นทางฝั่งโคราช ไป นะฮะ ตรงนี้รู้เลยถ้าฝนตกนี่คือแบบ <laughs> หมดฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นครราชสีมาหรือโคราชครับ <laughs> แค่คุณเดินข้ามสะพานมาคุณก็จะพบความลำบากแล้วครับง่ายนิดเดียว ทั้งๆที่คุณเสียค่าเข้าไปแล้วนะเดินทางสบายก็ได้นะฮะแต่แน่นอนครับ มาเที่ยวทั้งทีต้องแบบนี้ จากบันไดตรงนี้นะครับฝั่งโคราชนะ เลี้ยวซ้ายนะครับจะเป็นขั้นน้ำตกขั้นที่2นะครับผมมองว่าเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่นี่ไม่ได้ยาวมากนะครับ ก็คือ เท่าที่เข้าใจนะครับขั้นน้ำตกก็คือชั้นของ หินปูนตรงนู้นนะครับ ที่ลงมาเนาะ น่าจะเป็นอย่างนี้มากกว่า โอ้โหทางแบบขี้โคลนมากเลยฮะ นะครับ ชั้นของน้ำตกน่าจะเป็นชั้นตรงเนี้ยนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอีกชั้นหนึ่งนะฮะลงไปนู่นนะ โอเคครับชั้นที่2ครับน้ำตกเจ็ดสาวน้อยระหว่างทางก็จะมีคาเฟ่นะครับ ฝั่งโคราชนะ ชั้นที่3ลำภูป่าน้ำตกเจ็ดสาวน้อยครับ ครับความสมบูรณ์ของธรรมชาติแต่วันนี้เรามาน้ำขุ่นนะฮะและไม่ได้เห็นปลานะครับเห็นแต่แมลงน้ำเนี่ย เขาเรียกอะไรนะ ตรงนี้คือ ชั้นที่4ของน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับชื่อว่าชั้นยางนานะ ผมรู้เลยนะครับเพราะว่ามีต้นยางนาอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็เลยตั้งชื่อว่ายางนา5มะแฟนครับ นี่คือต้นไม้ที่มาของชั้น5นะครับต้นมะแฟน ผมก็ไม่เห็นใบด้านบนเขานะเพราะว่าต้นไม้ปกคลุมหนาแน่นมากเลยนะฮะแต่เขาจะเป็นประมาณนี้นะ น้อย6ครับมะฝอ นี่ครับ มะฝอ ตรงนั้นเหมือนมีสิ่งปลูกสร้างอะไรบางอย่างไงเนาะ ตรงนู้นน่ะ มีความน่ากลัวนิดนึงนะครับเพราะว่าเนี่ยน้ำไหลมานะแล้วเป็นน้ำวนนะฮะจริงๆมันควรจะไปทางนู้นนะแต่ว่ามันไหลวนกลับมานี่ครับเป็นแอ่งนี้นะ แต่ว่าถ้าใครว่ายน้ำเป็นอะไรเนี่ยก็จากุซซี่ดีๆเลยนะครับตรงนี้ ชั้นที่7มะเดื่ออุทุมพรนะครับอันนี้เป็นชั้นสุดท้ายของ น้ำตกเจ็ดสาวน้อยแล้วนะครับ ก็ผมเดินมาครบแล้วนะครับก็คือเดินทั้งหมด7ชั้นนะครับ ตั้งแต่ฝั่งโคราชนะครับวนจากชั้น1นะ วนไปดงพญาเย็นนะครับแล้ววนกลับทางนี้ฮะแต่ทุกท่านดูนะฮะ คือมันสวยจนแบบผมแอบคิดว่าเฮ้ยแบบมนุษย์สร้างหรือเปล่านะทำไมทุกอย่างมันจัดไว้นะขนาดแบบน้ำขุ่นๆยังสวยเลยนะฮะ ก็คุ้มค่าคุ้มราคามากเลยครับขับรถเพียง2ชั่วโมงถึงนะฮะเส้นทางก็ไม่ได้ทุรกันดารนะครับค่าเข้า คนไทยคนละ20 บาทนะครับค่ารถ20 บาทนะครับเนาะคุ้มค่าคุ้มราคาครับแนะนำให้มา ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทริปสระบุรีกินข้าวอิ่มแล้วนะฮะเดี๋ยวกล้องแพนไปหน่อยนะครับ ร้านข้าวร้านนี้นะฮะผมแนะนำนะร้านติดห้องน้ำนะครับ ก็ ปลาร้าอร่อยครับปลาร้าหอมมากนะฮะแล้วก็ไก่อร่อยมีไข่ปิ้งนะครับ วันนี้ก็กินเป็น ตำปูปลาร้านะครับข้าวเหนียว1น้ำเปล่าขวด1นะครับไข่ปิ้งไม้หนึ่งสามลูกฮะแล้วก็ไก่ครึ่งตัว นะครับ ทั้งหมดเนี่ย160 บาทครับถูกมากถ้ากรุงเทพเนี่ยมี280มี300ฮะ เนาะแล้วก็คุณภาพอะไรเนี่ยดีนะฮะมีพัดลมเป่านะฮะ แล้วก็ใกล้ห้องน้ำด้วยเผื่อแบบขี้แตกจะเข้างานอันนี้หยอกนะฮะ ก็ที่สระบุรีนะครับ เนี่ย3ที่เนี่ยผมแนะนำนะมันเป็นทางแบบต่อเนื่องกันนะครับก็จะมาอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กก่อนนะครับวิ่งเส้นอุโมงค์ต้นไม้แล้วก็มาเจ็ดสาวน้อยหรือจะมาเจ็ดสาวน้อยที่แรกนะครับมาตอนเช้าอากาศเย็นๆเนี่ย วิ่งเส้นอุโมงค์ต้นไม้เล่นนะฮะแล้วก็ไปจบที่อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนะครับก็ได้หมดเลยนะฮะ one day trip ชิลๆนะครับใช้เวลาตรงเนี้ยไม่เกิน5ชั่วโมงนะครับ3ที่นี้นะครับ ก็กลับกรุงเทพไปได้ชิลๆไม่ได้เหนื่อยมากนะครับส่วนน้ำตกเจ็ดสาวน้อยเนี่ยก็บอกนะครับว่าดีแนะนำนะครับดีในทุกด้านนะครับท่านใดจะมาเนี่ยผมแนะนำครับไม่ผิดหวังแน่นอนแต่ว่าเช็คฝนฟ้าอากาศนิดนึงนะเพราะเป็นแม่น้ำใหญ่ลงมาอย่างเงี้ย ถ้าเนี่ย ฝนหยุดตกไป 2-3 วันแล้วครับแต่น้ำยังขุ่นอยู่เลย ถ้าจะมาเนี่ยผมเชียร์ว่าเป็นหน้าหนาวหรือหน้าแล้งเนี่ยน้ำน่าจะใสน่าดูนะครับเหมือนในรูป วันนี้ก็เดี๋ยวแต่งองค์ทรงเครื่องแล้วก็เตรียมรถกลับกรุงเทพแล้วครับแต่ถ้าระหว่างทางเจออะไรน่าสนใจเนี่ยจะถ่ายเก็บนะครับก็ขอลาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ ครับก็ กำลังเติมน้ำมันนะฮะ
เต็มถังเลย
เต็มถังแล้วปกติผมจะเติม ตัว V Power นะฮะแล้วก็หัวเชื้อก็ปกละ45 บาทตัวนี้นะฮะเพราะส่วนตัวรู้สึกว่าบิดแล้วแบบมันติดมือขึ้นนะครับท่านใดแบบ มีโอกาสก็ลองดูนะฮะเผื่อว่า จะทำให้รถขับดีขึ้นนะครับ จงภูมิใจนะว่าเขาเนี่ยเป็นผู้มีความรู้ปราดเปรื่องรอบรู้นะ ความรู้
เขามีป้าย
ไม่
นั่นน่ะ
เขาเพิ่งมาเขาไม่อ่าน ก็เห็นอยู่ตรงโน้น คิดว่าสายตาเขามองถึงนี่ไหม ที่ก่อนมาเนี่ยเขานั่งอ่านหนังสือไป3 เล่มอ่ะเพื่อแบบ ทำการบ้านมาที่นี่
ไปอ่านตอนไหน
ก็แอบอ่านตอนทำงานก็ได้
ตอนไหนใช่เหรอ
นี่นะฮะ ตรงนี้คือจุดข้ามระหว่างสองภาคเอ๊ะยัง เฮ้ย ผมมาอยู่ภาคอีสานแล้วครับทุกคน เอาใหม่นะ คือผมกลับมาภาคตะวันออกแล้วครับทุกคน เฮ้ยครึ่งหนึ่งผมเป็นอีสานครึ่งหนึ่งผมเป็นตะวันออกครับ เล่นไหม ไม่เล่นเหรอ ตัวนี้อ้อนมากเลยนะครับมาถึงตอนเราท่องเที่ยว สงสัยหิวฮะ มดทำมันหงายผิดทางหรือเปล่า
ไม
นั่นหงายหรื่อคว่ำ
ความ
สัตว์เลื้อยคลานนะฮะไม่รู้ในกล้องเห็นไหมนะนู่นๆไปนู่นละ นะครับเห็นปลานะครับเห็นแต่แมลงน้ำเนี่ย เขาเรียกอะไรนะ คือตรงเนี้ยเป็นจุด ที่ชมตะกองเลยนะครับเป็นมังกรน้ำไทยนะ มันก็เหมือนไอตัวมังกรน้ำที่แบบของฝรั่งที่เป็นน้ำทะเลอย่างเงี้ยครับ แต่ว่า คงไม่ง่ายนะครับที่จะเจอเขาได้ง่ายๆเมื่อกี้ผมเจอตะกองน้ำนะครับไม่ได้โกหกด้วยแต่มันวิ่งเร็วมากเลยแล้วก็ลงน้ำไปนะ ผมอาจจะหาตัวไม่เจอนะฮะแต่ผมเจอตะกองน้ำที่นี่ครับท่านใดมาเนี่ยผมพูดเลยว่ามีโอกาสเจออู้ทุกคนคือผมขอพื้นที่ระบายความในใจหน่อยนะ คือเมื่อกี้ ครับผมเดินอยู่ฝั่งนู้นนะอันนี้ข้ามไปฝั่งนะเดินย้อนนะ อยู่ๆก็มีแบบ มีสัตว์นะฮะกระโดดลงมาจากต้นไม้แล้วก็วิ่งพรุดไปนะลงตรงทางไปสู่แบบน้ำตกอะฮะ ทีเนี้ยผมก็แบบผมเห็นหลังแล้วแหละผมเห็นหลังเขียวๆแล้วแหละ ผมมั่นใจเลยว่าต้องเป็นตะกองน้ำนะฮะ ที่แบบเราเห็นทีแรกนะเป็นสัตว์ที่เป็นแบบ signature ของที่นี่นะฮะ เนี่ยผมก็ตามไป แล้วแบบมันเหมือนมันพรางตัวครับอยู่ริมน้ำมันยังไม่ได้ลงน้ำนะมันอยู่นิ่งๆเหมือนจระเข้อย่างเงี้ยครับ แล้วผมก็ถ่ายมาอยู่นะคือถ่ายยาวไปเลยนะฮะทีเนี้ยมีสายเข้าฮะแล้วผมก็ไปกดรับสายนะ พอคุยโทรศัพท์เสร็จอะฮะ กล้อง iPhone มันไม่บันทึกไว้ครับทุกคน แต่ผมสาบานนะเพราะผมจะตะกองน้ำที่ น้ำตกเจ็ดสาวน้อยแล้วนะฮะ ก็ที่น้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับ ระหว่างเส้นทางสำรวจธรรมชาตินะครับ จะไม่มีถังขยะนะฮะ จะมีถังขยะก็คือตรงจุดรวมขยะด้านหลังนี้นะครับ เขาน่าจะเป็นการแบบว่าให้ระหว่างทางเนี่ยมีโอกาสที่ขยะจะเล็ดลอดสู่ธรรมชาติน้อยที่สุดนะฮะ ก็คือนักท่องเที่ยวเนี่ยถ้าพกขยะอะไรมาเนี่ยครับ ก็ต้องถือเก็บเข้ามาแล้วก็ไปทิ้งที่จุดทิ้งขยะนะครับ ท่านใดจะพกขยะอะไรมาก็ เตรียมที่ถือเตรียมที่อะไรให้ดีนะครับ เพราะว่าเวลาใช้เสร็จต้องมาทิ้งตรงนี้นะครับ คือหลังจากเดินสำรวจมานะครับ จนวนกลับมารอบเมืองแล้วนะ จากฝั่งโคราชนะครับ กลับมาสระบุรีเนี่ย เราเจอขยะตามทางเต็มไปหมดเลยนะฮะ ก็ถ้าจะโทษก็ต้องโทษนักท่องเที่ยวเป็นหลักนะครับ แต่ว่ามันก็มีอีกประเด็นหนึ่งนะครับ ที่เป็นข้อสังเกตก็คือที่ผมถ่ายไปที่เอาขยะไปทิ้งนะครับ จุดรวมขยะของเขาเนี่ย คือด้วยความที่มันมีจุดรวมขยะจุดเดียวแล้วระยะทางการเดินเนี่ยวน2รอบเนี่ย ผมว่ามี2กิโลฮะ ทีเนี้ยระหว่างทางไม่มีถังขยะเลยนะครับ มันก็อาจจะทำให้แบบอาจจะหลุดลอยหลุดอะไรเงี้ยนะแล้วนักท่องเที่ยวแบบ ก็ต้องแบกขยะกลับไปไว้ที่นู่นนะครับ ซึ่ง ผมมองว่าอันนี้พูดตรงๆนะครับว่านักท่องเที่ยวไม่ได้มีความรับผิดชอบขนาดนะฮะก็น่าจะอำนวยความสะดวกกระจายจุดขยะมากกว่านี้นะฮะ นี่ก็มาแวะซื้อกะหรี่ปั๊บนะครับ ที่ทำงาน request มาว่าอยากกินนะครับ อันนี้ทำสดๆเลยนะ เดี๋ยวกลับถึงกรุงเทพเดี๋ยวรีวิวอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็ ไม่แน่ใจว่าตรงไหนนะดู location เอาเองนะฮะ นะครับ อยู่ข้างทางนะ มีของฝากหลายอย่างเลย